ไม่มีทาง
อันนี้มันกี่คีย์เนี่ยสองหรือสาม
สามคิ ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง ฮิวติดกันสามใบอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีไม่มีกูให้อย่างมากสองใบ
อ่ะ damage check
เหมือนเดิมครับ เก็บสาม
เก็บหนึ่ง เก็บสอง ทิ้ง จบเทิร์น
ทิ้งไล่ ตัว ตี
ไม่ป้องกัน
ไม่มี
นี่ไงโอเวอร์กูได้
อ่าน
ถามจริง สกิลของเกรดหนึ่ง เปิดสาม โจมตี
ห้าพัน
โจมตี
สองได้ ไลท์ สกิล คอลงมา แบทเทิล ตี บวกห้าพัน
ไม่ป้องกัน พลิกพลังแวน
รีเซ็ตจะโจ ตีได้หนึ่งเข้า
ไม่ป้องกัน
ฟอนต์ครับ หนึ่งได้ ตีฮิตโซชาร์จ อ่าน
ทิ้งดอ สกิลกวางจากไนท์ดอป มีแมกโนเลียเข้าสนาม ไปโซ แวนบวกห้าพัน อืม กวางหนึ่งใบ แบทเทิล หมื่นแวน
ไม่ป้องกัน
โจมตี
อืม ใช่ไหม การ์ดครับ แวนคู่แข่งเป็นเกรดสามบวกห้าพัน สองหมื่น มิด
ทวินได เฟิร์สเช็ค เซคันด์เช็คต่อ พลังตัวหลังตอนหนึ่ง สกิลแวน ตีเสร็จเคาน์เตอร์บาร์ ให้หนึ่งใบโจมตีจากแถวหลังได้ บวกห้าพัน
อือฮึ
โจมตีจากแถวหลังเมื่อโจมตี บวกหมื่น สามหมื่นห้าแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
สกิล จบการต่อสู้ รีทายตัวเอง ดอน จบเทิร์น
แอนด์รอ ทิ้ง มา มาสิ ไลท์ สกิลครับ มีศูนย์ หนึ่ง สอง เกตต่างกันสามใบ เอ่อ มันต้องจั่วก่อนหรือ soul charge ก่อนวะ soul charge soul charge หนึ่ง แล้วก็จั่ว แล้วก็ skill ตัวนี้ เมื่อถูกทิ้ง ถ้าเกิดว่าตอน ride เป็นเกรดสาม หรือ stride จั่วหนึ่ง ไล่ออเดอร์ ไป หยิบ เกรดสี่ขึ้นมือ จากกอง ขึ้นมือมา แล้วก็คอเกรดสามใบหนึ่ง ไม่มีใบนั้นหรอวะ อันนี้ก็ได้ คอครับ skill เกรดสามตัวนี้ครับ เมื่อลง counter blast หนึ่ง แสดงเกรดสี่ แสดงแสดงก่อน แล้ว counter blast หนึ่ง แล้วก็เอาการ์ด เอ่อสองใบจาก drop เข้า soul เอาเกรดสามใบหนึ่ง ก็เกรดศูนย์ แล้วก็ skill van counter blast หนึ่ง soul charge สอง เกรดหนึ่งทั้งคู่ ไม่ได้จั่ว เข้าไปเซ่ แล้วก็ call skill จาก drop เอาไปบาย แล้วก็เอาเกรดสามจาก drop หรือสูงกว่าเข้า soul จ่ายเจ็ด ตัว แบตเตอร์ดะ อืม van ตี skill soul blast สี่ เจ็ดต่างกันศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ปรับพลังเหลือหนึ่ง อือฮึ แค่นี้แหละ
อืม สองคี
สิบสามสองขี้
ไม่ป้องกัน
วินได้ ก็เช็คโอเวอร์ เอ่อ ให้ข้าง แล้วก็ van บวกหมื่นคีบวกหนึ่งตลอดเกม second check ไม่มี สามคีครับ
เฟิร์สเช็ค
ตีหนึ่งร้อยล้าน skill เมื่อตีถ้าเกิดมีการใน soul มีเกรดต่างกัน บวกหมื่น หนึ่งร้อยล้านสองหมื่น ไม่บวกพลังแล้วกัน อือฮึ สุดท้ายแล้วสิบสาม
อืม
Vanguard
สิบห้า
จบ turn
ไลท์ครับ
อือฮึ
skill ของกวางครับ ไป soul มันบวกห้าพันปั๊บ โอเค แล้วก็ เมื่อ van ลงมา call soul หนึ่งใบ call ใบนี้ skill ครับ counter blast soul blast call ได้สองใบคำว่างานเข้านี่ไม่เกินจริงเลยนะ แม่เมยแต่ call ใบเดียวก็ได้ใบเดียวใบนี้
เออคือ
แล้วก็ คอใบนี้
อือฮึ
อ่ะสิบห้าโจมตีครับ
สิบห้าเหรอ
แล้วก็ skill เมื่อมันโจมเมื่อมันโจมตีก๊อปปี้พลังให้หนึ่งใบของมันอ่ะให้ตัวนี้แล้วกัน มันมีสิบห้าก็จะโยนให้เขาสิบห้าเหมือนกันสิบห้า
สิบห้าห้าพัน
โอเค ต่อด้วยสองหมื่น Vanguard
สองหมื่นหมื่นห้า
กวางโจมตีว่าโจมตีบวกหมื่นยี่สิบห้า Vanguard
ยี่สิบห้าไม่ป้องกันครับ ไม่มี
van โจมตีสิบแปด Vanguard
พี จี ทิ้งเกรดสี่
อ๋อโอ้ยสั่ง van โจมตีไปแล้วอ่ะเนี่ยเลยไม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ skill แล้วกัน
อือหือ
triple drive ครับ first check second check อย่าบอกนะอีกใบหนึ่งนั่นไงล่ะเหมือนเดิมเลยเป๊ะโอ้ กุมขมับเลย แล้วแม่งแบบเป็นสามใบที่ขึ้นตอนซ้อม อืม อ่ะ สองหมื่นห้าตีข้าง
สองหมื่นห้าตีข้าง ป้องกัน สองหมื่นเป็นสามหมื่นครับ
อ่าเมื่อจนนี้โจมตี บวกหมื่น แล้วก็ ตีจากเท้าหลัง โจมตีไปเกิดใหม่ครับ skill ครับ เมื่อจบการต่อสู้ ไป drop จั่วหนึ่ง
อือฮึ Stand and draw ไลท์ครับ เอ ซี สกิลครับ อยู่ใน drop van ชื่อ Drajeweled เอาไปบาย เอาการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าจาก drop เข้า soul ครับ ใบหนึ่ง เข้าไปสิ เข้าไปสิ เออ แล้วก็นับก่อน Battle ครับ skill van ครับ เมื่อเข้า Battle Phase เอาการ์ดจาก drop สองใบเข้าสู่ soul ครับ เอาเกรดสองไปนี้ แล้วก็เกรดสอง ใบนี้เข้า soul ครับสองใบ จากนั้นครับ ถ้าเกิดใน soul มีการ์ดต่างกันสี่ใบหรือมากกว่า ซึ่งมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบอ่ะ อือฮึ แถวหน้าบวกหมื่นห้า
มันแรงจังอ่ะ
Battle ดะ บูตีครับ สามสาม skill ครับ ถ้าเกิดว่า ใน soul มีการ์ดต่างกันสี่เกต บวกหมื่น สี่สามครับ ที่ Vanguard
สาม
อือฮึ หมื่นห้า
เอ่อยี่สิบแปด
แปด
ยี่สิบแปดก็จะเอ่อ อืมเดี๋ยวนะถ้ามีตัวนี้ไงโอเค ยี่สิบแปดสามสาม
อือฮึ
อีกหมื่นหนึ่ง อีกหมื่นห้า อืม ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นี่จะเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่สามพอดีครับขออีกห้าพัน
หมื่นห้าสี่สิบสาม มันก็จะพอดี อีกห้าพันเอาหมดสนาม นะเอาไปอีกตัวหนึ่ง
เอามาหมดนั่นแหละ
นี่ไง
ครับตีครับสองแปด กดไป drop เลยเร็วกว่า
เวลาเราดิ อะ
มันมีปุ่มเดียวแล้วก็ไปหมดแผงไง
ตรงไหนไม่เห็น
อ่ะยี่แปดครับ
เออ อันนี้ค่อยเบาหน่อย อืมชิวที่ใช้ได้ก็จะ หนึ่งสอง เป็นหนึ่ง นี่แต่สัตว์แว้นไม่ต้องสามหมื่นแปด แรงชิบไปไง นี่หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นสองสองสามอันนั้นมันสองแปดใช่ไหม
อือฮึ
เอาไปอีกหมื่นนึง
ขออีกหมื่นหนึ่ง
นี่
ขอบคุณครับ
ไหนว่าไปดอก
กดเลือกใบหนึ่งแล้วมันจะมีติ๊กข้างๆว่าไป drop ทั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ยเหรอ ทิ้งทั้งหมด
เออทิ้งทั้งหมด อืม
นี่ไงเจอละโอเค
นี่ van โจมตีครับ skill ครับ ตี soul blast
อือฮึ
ห้าใบ เกรดต่างกันศูนย์ หนึ่ง สอง สาม Drajeweled ครับใบนี้ใบ van มันบอกว่า Drajeweled ใน soul เป็นเกรดอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยนี่เป็นเกรดสี่ครับ van พลังเหลือศูนย์ อันนี้เหลือศูนย์เลยไม่เหลือไปให้หนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ retire rear guard แถวหลังทั้งหมดแต่นายเอามาเสพแล้วเพราะงั้นไม่เป็นไรแล้วก็บวกคี
เอาดิ
อือหือ
ช่วยด้วยสามแปด เป็นที่ได้สามห้าไม่พอ
skill ครับ
เทปวันไดโหถ้าเป็น
เดี๋ยวนะ skill ไว้หมดกัน skill ไปนี้ครับ counter blast หนึ่งมีการ soul blast สี่ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ stand skill ไปนี้ครับ เอาตัวมันเองเมื่อมีการ soul blast สี่ใบหรือมากกว่าใน turn นี้ Vanguard เป็นเกรดสี่ ยัด soul stand
ลุกมาอีกโอ้โห
ลุกมาอีกสอง wave ครับ
ไม่ป้องกันครับ
triple drive first check second check third check heal heal ไม่ได้ ล้างให้ขนาด สามคิ
อ่าหนักใจ
ไม่มีทางแล้วปะ ไม่มีทางแล้ว ไม่มีทาง
ใจอ่ะ
โอเวอร์ก็ออกไปแล้ว
skill พระเอกงัดออกมาไม่ได้ ฮะ
โอเวอร์ก็ไปแล้วต้นเกมฮิวใน drop ใบหนึ่ง ต้องฮิวสี่ป่ะถึงจะรอด ไม่มีทาง
อันนี้มันกี่ชิ้นเนี่ยสองหรือสาม
สามคิ ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง ฮิวติดกันสามใบอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีไม่มีกูให้อย่างมากสองใบ
อ่ะ damage check
อืมไม่มีสักใบ
มืออยู่ไหนวะ